ไม่เก็บออกไปถิ่มอยู่นอก
เออกูหาพอแนว
ทางป้าเพิ่น ป้ามีเบี้ยมังหุงนี่เด้ เมื่อนั้นก็ลกไปให้ยายสาอยู่ เมื่อนั้นก็ให้ยายสาอยู่ สีม่างหัว หากะสิถมทางดินกะสิเลาะเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่า ซาวรถมันสิเต็มบ่ อันนี้ก็คือว่าหัวเลยพี่น้องเอ้ย หัวของเฮา ทางเล่า หัวให้ติดนี่ น้ำมันท่วมแล้วของแนวพี่น้ำหัวทางเฮือนคนพี่ไหลมาถ่าบ่เฮ็ดหัวกับงัวพี่น้องเอ้ย งัวเข้ามาปลูกหยังก็บ่ยัง เฮาก็เลาะไปเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่งทางนี้
ถ้าว่าหวยมุนลิ้นน้ำลิ้นบักไง
อันนี้ก็ถือว่า ตัวหน้าเหล้า เป็นตัวหน้าเหล้า
น่ะ
ซาวหลังนี่เต็มบ่เต็มกะสิลองเบิ่งนั่นแหละเนาะ แล้วเฮาก็สิไปจับม่างหัวซอยป้าซะก่อน
กินบักอ้อย
โชคชัยบ่นั่นซอยป้าบ่ เด้อไปเบิ่งน้ำป้ากัน
ดูดูน้ำหัวนะตัวนั่งดูน้ำหัวนะ
เห็นทั้งอย่างก็ บ่จับ
เตรียมไว้รถเพิ่นน่าสิมามื้อนี้ <coughs> จักสิมาตอนใด
ทางงอกลอย วัว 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 หัวห้างวัว ว้าย
ไม่เก็บไม่เก็บออกไปถิ่มอยู่นอก
เออกูหาพอแนว
ตอนนี้ก็เฮาม่างหัว ม่างหัวสิเตรียมเพราะว่า ดินรถเพิ่นสิเอาดินเข้ามาพี่น้องเนาะทั้งเฮาว่า แปดรถ โอ้ยบ่แม่นแปดรถพี่น้องเลย20รถลืมเว้าผิดเว้าถูก <laughs> พากันมากับป้า ป้าเบี้ยมังหุงนี่เสียไปปลูกใส่เด้ เบี้ยมังหุงจักเสียไปปลูกใส่
แต่เขาก็ เหนื่อยไล่อยู่
ไปปลูกอยู่นะ
หน้ากูลกเอาเลย
เดี๋ยวมันจะฝากเด้ออยู่ในกล่อง
อ๋อโอ้เป็นยังไง เดี๋ยวเลยบ่
ม่วงมันนะลูก
อันนั้นมันก็เก๋ดีละ คือบ่นะ คือผมคือเบิด คือของปัน
มื้อนี้ก็คือเก่าเลยพี่น้องบ่สบายเนาะยังเป็นหวัดเป็นไออยู่ก็เลยบ่ได้ออกไปข้างนอกวันนี้ เฮาก็สิอยู่ ม่างหัวม่างหยังเพื่อรถดินเพิ่นเอา เพิ่นสิแก้มาถมให้พี่น้องเอ้ย เฮาก็ต้องรอเบิ่งว่าเพิ่นสิมาตอนใดก็ยังบ่ฮู้ อันนี้ก็หมักม่วงมันที่ปลูกไว้ใหญ่ยังบ่ทันได้แก่ นี่ทางป้าเพิ่นก็กลนต้นมังหุง
ตัวนั้นได้ปลูกโม
นี่ ป้ากลนต้นมังหุงทางโชคชัย กับทางพ่อบ้านเพิ่นเด้อเอาสบายดี
สบายดี
<laughs> มาเป็นครั้งแรกเลยนี่ ออกมากล้องนี่ เป็นไงบ้างมาแตนาวะเดี๋ยวนี้
มาแต่นา
ไปนอนยังนาน่ะซุมื้อแท้
<laughs> โอ้ก็นอนอยู่น้ำงัวน้ำควายแหละน้ำเป็ดน้ำไก่น้ำไร่น้ำนาเนี่ยเนาะสิ่งของอยู่ไร่น้ำนาก็ บ่ได้เอาเข้ามา อยู่ไร่อยู่นาเครื่องของ
คันสิเอาเข้ามาเบิดก็บ่มีบ่อนไว้ทางบ้านกับพี่น้องเป็น
มีหมดไว้
รถไถนามีหยังเครื่องใช้ที่เฮาเฮ็ดน้ำไร่น้ำนาแหละเพิ่นก็สินอนอยู่นา
แล้วเฮาก็เอา
เพิ่นก็ได้
มีเวียกก็เข้ามาเฮือนก็
มื้อนี้ก็มีเวียกก็เลยให้เพิ่นมาม้างหัวซอยเพราะว่า สิเอาดินมาถมเฮือน เพิ่นม้างเพิ่นเข้ามาม้างหัวซอยมื้อนี้ เพิ่นก็บ่ค่อยสิได้มาอะไรเพิ่นก็เวียกของเพิ่นอยู่น้ำงัวน้ำหยังน้ำไก่เพิ่นอยู่นะงัวก็บ่หลายดอกคันสิขายเบิดก็สิได้มัน ก็ต้องเอาไว้เพื่อแบบว่ามันมีการจำเป็น เฮาจังขายมันเรื่องงัวก็ได้ จังซี่แหละพี่น้องไอ้เดินก็อันนี้ก็คือหัวเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเบิ่งทั้งหัวเฮือน นี่ก็คือทางหัวเฮือนเป็นหัว ถ้าว่าได้เงินเนาะมีเงินมีหยังเฮาก็สิม้างออกแล้วก็สิก่อกำแพงขึ้นก่อหัวขึ้น นี่มันเป็นข้างนี่มันก็เป็นเดนกับเขาเจ้าพี่น้องถ้าเฮาบ่เฮ็ดก็ เฮาปลูกหยังก็บ่ยังหัวควายเข้ามาล่วงนี่เดินเฮือนเดินซาน ปลูกมะมี่มะม่วงก็บ่ยัง ถือว่าหกเฮือ อันนี้ก็ถือว่าทางหลังห้องน้ำ ถ้าว่าหน้าฝนมา น้ำมันก็สิมาอังอยู่นี่เนาะ ท่อน้ำที่ว่าเพิ่นจงนี่มันไหลลงนี่มันก็สิท่อน้อยๆ เวลาหน้าฝนมันก็ บ่ระบาย เพราะว่าทางเฮือนเพิ่นมันเฮือนเพิ่นอยู่ทางใต้ เฮือนเพิ่นอยู่ทางใต้ อยู่ทางลุ่มเด็บของเพิ่นมันสูงกว่าบัดนี้ น้ำมันก็เลยบ่ไหล ถ้าว่าเป็นหน้าฝนนี่โอ้ลำบาก ยามนี้ใครแน่ แต่ก็สิถมทั้งหน้าบ้านซะก่อน อันนี้ก็ถือว่าหัว ถ้าว่าหลายปีมาเนาะคันเฮามีเงินมีหยังก็จังสิม้างออกแล้วก็สิเอาเสาดินมาใส่แล้วก็ ซื้ออิฐซื้อหยังมาก่อขึ้น ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่งเทิงหัวเฮือน อยู่ทางหัวเฮือน ถ้าว่าฝนตกก็มาอังนี่พู้นแหล้วฝนเซา4-5มื้อถ้ามันบ่ตกต่ออีกอะ มันก็บกถ้าว่าตกน้ำอีกก็บ่บก คืออันนี้ก็ก่อไว้ก็ยังบ่ได้สาบเลยพี่น้องเอ้ย จักยามใดสะ ก่อขึ้นนี่ได้ 5 ปีได้ยังบ่ได้สาบอยู่ บ่พอสิได้สาบ จับหันวิทย์นี่จับนี่วิทย์หันอยู่ถ้าว่าน้ำมันอังมากก็มาอังนี้พี่น้องเอ้ย พี่ ทางน้ำมันไหลมาแต่ทาง แล้วก็พาเลาะ ยังบ่ได้สาบอันนี้ก็ก่อไว้ซื่อดอก เฮ็ดห้านค้าห้านขาย ตอนนี้ก็ อัดไว้ ยังบ่ทันได้ขาย ขายแต่ก่อนก็ขายอยู่ขายได้2 ปีก็งด ทางในนี่ก็อัดไว้ซื่อเข้าขี้เมียงเบิด ประตูจักว่าเปิดบ่ขึ้นซ้ำบ่ก็บ่ฮู้ ทางในนั่นก็เอาขี้ดินถมเขาแล้วแต่ยังบ่ทันได้เทพื้น เฮือนก็เดินเฮือนก็สิหกแหน่จักหน่อย ว่าเป็นโต๊ะเป็นตั้งนั่ง นี่ก็เสาไฟ ฟ้าอยู่ต่อหน้าเฮือนก็บ่ดีปานใดหากเพิ่นเอามาตั้งใส่ ทางเฮือนเฮาก็มีต้นมะม่วง นี่ ต้นมะม่วงสองต้นอันนี้ต้นมะม่วงไข่ตัวนั้นต้นมะม่วงมัน เคยใส่ทางพ่อบ้านเพิ่นมาอัน ม้างทางอันนี้ออก ใช่คือว่าสิเอารถไถมาแก่ออก อ้าวสิคนออกใช้สามัยนี่ โต๊ะอันนี้ก็โจมไปเด้อโต๊ะนี่ ที่ว่าสบุญสีถมดินมานี่พ่อแม่พี่น้องกะมีทาง แม่ใจบุญเพิ่นเนาะอยู่ทางประเทศฮ่องกงพุ่นแหละเพิ่นก็เห็นในคลิปสบุญว่าเดินเฮือนสบุญนี่ น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมแม่เพิ่นก็เลย เป็นคนที่ว่า อันนั้นให้สาวบุญเนาะเป็นคนถมพี่น้องเอ้ยเพิ่นเลยว่าอยากถ้าอยากถมแม่ก็สิซอยเพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นก็ซอยสาวบุญมาเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้จำนวนหนึ่งคือว่า10,000 บาทแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ10,000 บาทให้ทางลูกนี่ได้ถมดินเพิ่นน่ะสาวบุญก็โอ้ยปลาบปลื้มน้ำจิตน้ำใจของแม่เพิ่นทั้งที่เฮาบ่เคยรู้จักเพิ่นลูกหลานเพิ่นก็บ่แม่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ยังมีตาสงสารเฮามาซอยเหลือเฮาถมเพิ่นเห็นน้ำท่วมเดินสาวบุญก็ดีใจหลายที่แม่เพิ่นสิได้ให้เงินมามื้อนี้เนาะสาวบุญก็ป้าสิบ่มีลืมบุญคุณของแม่แม่นี่ก็คือแม่หนูคำสอนนั่นเองพี่น้องเอ้ยไผๆหลายคนก็คือสิฮู้เพิ่นเนาะ สาวบุญก็ขอขอบบุญขอบคุณทางเมนูคำสอนหลายๆเด้อที่ว่าให้เงินลูกมาถมดินเดินเฮือนมานี่สาวบุญก็ขอขอบบุญขอบคุณแม่หลายๆขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อแม่เด้อที่ว่าให้ลูกมาสำใดก็กลับไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าโดยทางพ่อบ้านเพิ่นก็สิเก็บไม้ออก มาม้างทางหัวนำเด้อ เดี๋ยวทางเฮาก็สิไปม้างทางประตูก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นประตูขันไว้ถ้าว่าสั้นหัวมันเข้ามานี่ก็ถือว่า ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าดินเฮาก็เตรียมไว้สิดอกมัน รถเพิ่นว่าสิมามื้อนี้เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งทางนี้ก่อน
เอาเลย
มากออกเลยแม่นี่ โอ้ ลงไป เดี๋ยวได้ตะปูแล้ว แล้วก็ ม้างประตูออกเพราะว่าย่านรถมาเข้าบ่ลม ขนไม้ขนตอกเตรียมไว้จักหน่อยบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาตอนใดแต่เพิ่นแจ้งมาแล้วว่าสิมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้เมียน ถือว่า เอาซาวรถสั่งที่เพิ่น แต่บ่ฮู้ว่ามันสิได้ส่ำใด ยังใดก็สร้างพี่น้องถ้าว่ามันได้ส่ำใดก็ถือว่าเอาส่ำนั้นไปก่อนเพราะว่าปีหน้าเฮาก็ใหม่อีกให้มันเจ็บลงก่อน ตอนนี้สั่งเพิ่นมาน่ะว่าซาวรถ นี่ก็ให้ทางเพิ่นเก็บไปทอดไว้บ่อนเดียวกันเด้อ ทางลูกชายกะ บักล่ะบ่กินข้าววะลูก ทางเฮือนก็จะคกแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยของแนวอันบ่อนนี่มันก็บ่ได้เทพื้นมีแต่ ขี้ดิน ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เฮาก็สิเมียน เอา เพราะว่าต้องรอเอาดินมาซะก่อน จังสิฮู้ว่ามันได้ส่ำใด เพราะว่าถ้าก็หลายปีแล้วแหละพี่น้องเอ้ยที่ว่าอยากถมเนาะเฮาก็มัน เอามาอยู่แต่ละปีก็ปีละลังละซองมันผัด พอกระเทินมันก็เลยบ่ได้ถมบ่แล้วจักเทื่อ แม่เพิ่นก็เลยเห็นอยู่ในคลิปก็เลยว่าโอ้ถ้าว่าลูกอยากถมแม่ก็สิซอยเพิ่นว่า สะบุญก็โอ้ยดีใจหลาย
ไปมาเก็บกู้งูมันไว้ตัวมันแก่นี่
กูมองเลยว่า
ตู้กินนั่น ไปให้
กูมาเก็บไม้นะไป
เออ
ไปอดปกไทย
บ่นี่แหละ
เดินไปเลยไปหมู่บุญผู้เพื่อนปลีผู้ เพื่อไม่มาขวางทางนี่รถเขาย่าง ว่าเสียรถมาเสียมาบ่มา
ดีเอามาหรอก ข้ามไปซื้อน้ำข้าวก่อน ไม่ยังลูก ไม่ยัง เออ
ตอนนี้ก็ถือว่าเคลียร์พื้นที่พี่น้องไอ้รอแต่รถเพิ่นมา ตอนนี้ก็ม้างออกเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวสิเก็บขี้เหงื่อไปตองออกพี่น้องเลยเฮาก็สิมารอลุ้นกันว่าบ่ฮู้ว่ารถแก่ดินเพิ่นสิมาหรือบ่แต่ว่าเพิ่นบอกแล้วว่าสิมา เฮาก็สิ ไว้ต่อบัดตอนมาถมดินพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อเพื่อแหละไว้พ้อกันตอนถมดินเนาะจังใดกะมื้อนี้เฮาก็ขอเคลียร์พื้นที่ไว้ส่ำนี้ซะก่อนแต่บุญกะบ่มีหยังหลาย ที่ว่าสิได้ถมดินมื้อนี้ก็ได้มาจากทางเมนูคำสอนเพิ่นก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อที่ว่าช่วยเหลือทั้งครอบครัวสะบุญ ก็ให้แม่อยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีแม่ปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาทำธุรกิจการงานใดก็ขอให้แม่ราบรื่นเด้อแม่เด้อสำหรับคลิปนี้ ลูกขอลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อเดี๋ยวตอนเพิ่นเอารถแก้ดินมาลูกก็สิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึงสำหรับคลิปนี้ลูกขอบุญขอบคุณหลายๆที่แม่ได้ ช่วยสู้หรือว่ามาถมดินให้ลูก ลูกก็สิ จดจำไว้ว่าสิบ่ลืมพระคุณของแม่เนาะที่ว่าได้ช่วยเหลือทางลูกได้ถมดินถมดอนตอนหญ้าให้ เฮือนซาน จึงได้ก็ถ้าพ้อกันตอนต่อไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบุญขอจบไว้สำนี้สะก่อนสบายดี